สวัสดีค่ะ แอมมี่ค่ะ ที่ปรึกษาการขายจากมิตซูบิชินครขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่งาน Miss My Festival นะคะ จัดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนะคะ แล้วก็จะมีในงานคือสแกน คิว อาร์ Code ร่วมงานนะคะ จะได้รับเสื่อปิกนิกนะคะของมิตซูนะคะ แล้วก็จะมีจองในงานก็จะรับกระเป๋านะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทดลองขับวันนี้นะคะ เพียงแค่ท่านลูกค้านำใบอนุญาตขับขี่มานะคะ ที่ไม่หมดอายุเนาะมาทดลองขับก็คือจะได้ gift voucher จากโลตัสนะคะมูลค่า สองร้อย บาทค่ะ และวันนี้เรามีเปิดตัวรถใหม่นะคะ All New Mitsubishi Triton นะคะ Single Cab เครื่องยนต์ใหม่นะคะ Hyper Power นะคะ วี จี Turbo สองจุดสี่ ลิตรนะคะ ด้วยขุมพลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใหม่หมดทั้งคัน ตั้งแต่หัวจรดท้าย ทั้งภายนอกและภายในค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ หรือขับ สี่ นั่นเอง เรามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ แม็กขนาดใหญ่นะคะ ด้วยยางมอนเตอร์นะคะ ด้วยขนาดหน้ายาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ ด้วยแม็กลายดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ ยางตัวนี้นะคะ ขับได้ทุกพื้นสภาพถนนนะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะ ชุดแต่งนะคะก็จะมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วนะคะ รองรับด้วยระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ